สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองหก สองหก รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สี่ สองหก สี่ สองหก นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า